สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สถานทูตจีนชี้แจงส่งชาวอุยกูร์กลับจีนทำตามกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมให้ตรวจสอบทุกมิติ
นายกย้ำอยู่บริหารประเทศจนครบเทอมสร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนต่างชาติ
ชาวมุสลิมทั่วโลกร่วมละหมาดเริ่มต้นเข้าสู่เดือนรอมฎอน
และนี่คือข่าวค่ำ NBT ของคุณวันนี้ครับอยู่กับเราสองคนพร้อมล่ามภาษามือคุณคมคิดสันสนาเกียรติครับ
นอกจาก 3 ประเด็นที่ได้โปรยไปในช่วงต้นให้คุณผู้ชมได้รู้แล้วแหละว่าวันนี้ข่าวค่ำเราจะมีอะไรบ้างนะครับนอกจากนั้นยังมีประเด็นที่สำคัญคือเมื่อเช้าเนี่ยในช่วงเช้าที่ผ่านมารายการที่หลายคนรอนะครับคือโอกาสไทยกับนายกแพทองธารวันนี้ท่านนายกออกมาเน้นย้ำเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจเป็นหลักนะในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วโยงไปที่เรื่องของภาคการเกษตรด้วยนะครับว่าทำยังไงให้เกษตรกรไทยที่มีอยู่หลายๆคนเนี่ยทำงานน้อยลงคือเหนื่อยน้อยลงแต่ได้เงินมากขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ อา ครับ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดในข่าวค่ำ NBT News วันนี้ด้วยนะครับเป็นการขยายผลแต่ช่วงแรกนะครับมากันที่ประเด็นที่ตอนนี้หลายคนติดตามนะครับว่าความคืบหน้ามันจะเป็นอย่างไร
อืม ครับ
ภาครัฐเองก็ยังคงยืนยันว่าปฏิบัติไปตามสิ่งที่ควรจะปฏิบัตินะ
ไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไทยหรือว่ากฎหมายสากลก็ตามนะครับ
ถูกต้องนะครับเรื่องของการส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศต้นทางคือที่จีนนะครับหลายวันที่ผ่านมามีหลายสื่อมีการตั้งคำถามไปที่หน่วยงานที่ใกล้ชิดที่สุดในประเทศไทยก็คือทางสถานทูตจีนเพราะฉะนั้นนะครับทางโฆษกสถานทูตจีนเองก็ได้มีการโพสต์เพื่อที่จะตอบคำถามพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับชาวอุยกูร์กลุ่มนี้นะครับไม่ใช่กลุ่มของผู้ลี้ภัยนะครับเป็นการลักลอบเข้าไทยโดยผิดกฎหมายและการส่งกลับไปดำเนินการภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนั้นเป็นการปฏิบัติตามหลักสากลโดยทุกคนนะครับกลับถึงบ้านเกิดด้วยความปลอดภัยครับ โดยทาง Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้มีการโพสต์ข้อความตอบคำถามจากโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะที่ตอบคำถามสื่อในประเด็นการส่งชาวอุยกูร์ให้จีนเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องซึ่งก็ได้มีการชี้แจงนะครับว่าชาวจีนที่ถูกส่งตัวกลับไปในครั้งนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ลักลอบเข้าไทยโดยผิดกฎหมายไม่ใช่อยู่ในสถานะผู้ลี้ภัยรัฐบาลไทยก็ได้มีการส่งกลับไปที่จีนตามกฎหมายซึ่งก็ถือว่าเป็นความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศไทยและจีนในการปราบปรามผู้ลักลอบอพยพและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของรัฐและถือเป็นการละเมิดหลักการขั้นพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและละเมิดอนุสัญญาต่างประเทศที่เกี่ยวข้องนะทางสถานทูตจีนยืนยันนะครับว่าในฐานะที่จีนลงนามในอนุสัญญาต่อต้านการทรมานเป็นประเทศแรกๆจีนเนี่ยได้ปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญานี้ด้วยความตั้งใจ มีกฎหมายและระเบียบข้อบังคับที่ครอบคลุมเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน มีกลไกในการทำงานที่เข้มงวด แม้แต่ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายและก่ออาชญากรรม ก็ยังได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ด้วย ส่วนที่เมืองซินเจียงนะครับที่คนกลุ่มนี้นั้นลักลอบออกมาตั้งแต่ปี 1990 ได้เกิดการก่อการร้ายระหว่างประเทศอย่างรุนแรงมาหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลจีนและรัฐบาลเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายมาอย่างยาวนานจนสามารถบรรลุผลและตั้งแต่ปลายปี 2559 เป็นต้นมายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ก่อการร้ายรุนแรงในซินเจียงอีกเลย ปัจจุบันซินเจียงมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมชนเผ่าต่างๆก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติประชาชนนั้นสามารถใช้ชีวิตและทำงานได้ด้วยความสงบสุขด้วย โดยกลุ่มบุคคลที่ถูกส่งกลับในครั้งนี้ทางฝ่ายจีนได้เชิญรัฐบาลไทยให้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินทางไปที่ซินเจียงเพื่อไปร่วมเป็นสักขีพยานในการเดินทางกลับรวมถึงไปเยี่ยมที่บ้านเลยนะครับเพื่อให้เห็นกับตาว่าพวกเขาเหล่านี้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวซึ่งก็ได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายให้เห็นกันแล้วนะครับถือเป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชนที่ดีที่สุดและจะมีการช่วยพัฒนาทักษะวิชาชีพตามความต้องการเพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเร็วที่สุดและฝ่ายจีนก็ยินดีที่จะเชิญเจ้าหน้าที่ไทยเดินทางไปติดตามสถานการณ์ในอนาคตตามความต้องการของฝ่ายไทยด้วยครับ
หลังจากที่คณะผู้แทนฝ่ายไทยได้เดินทางกลับจากการไปส่งชาวอุยกูร์ที่มณฑลซินเจียง แล้ววันนี้คณะผู้แทนของไทยก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า คณะผู้แทนฝ่ายไทยนำโดยคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะสรุปรายละเอียด ผลการดำเนินงานแล้วก็รายงานต่อนายกรัฐมนตรีให้ทราบต่อไปส่วนการเดินทางกลับไปที่มณฑลซินเจียงอีกครั้งเพื่อจะไปติดตามสภาพความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่ไทยเราส่งกลับไปตามที่รัฐบาลจีนได้ให้พันธสัญญาไว้กับไทยภายในช่วงเวลาระหว่าง 15-30 วันนับจากนี้นั้นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชแล้วก็ตัวคุณจิรายุเองร่วมกันพิจารณาถึงกำหนดการที่จะเดินทางไปจีนและขอให้ประสานงานเพื่อนำสื่อมวลชนของไทยนี่แหละนะครับไปด้วยกันเลยไปร่วมเดินทางสังเกตการด้วยกัน ทั้งนี้คณะทำงานในภารกิจ 11 ปีที่เป็นไปได้ในการกลับสู่บ้านเกิดได้จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อแสดงให้เห็นขั้นตอนวิธีการทำงานและผลของการส่งชาวอุยกูร์กลับบ้านเกิดอย่างปลอดภัยด้วยไปชมบางช่วงบางตอนกันครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องรัฐบาลจีนส่งเครื่องบินมารับกลับอย่างเต็มใจเท่านั้น ยังมีเรื่องการโชว์วัฒนธรรมอุยกูร์กลางกรุงเทพในช่วงตรุษจีน ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณชัดว่าชาวอุยกูร์คือส่วนหนึ่งของจีน ทำให้ผู้ต้องกักที่อยู่ไทยเห็นกับตาว่า บ้านเกิดเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง และรับรู้ถึงการที่รัฐบาลจีน ยอมรับชาวอุยกูร์เป็นส่วนหนึ่งตามแผนงานพัฒนาประเทศของจีน หลังจากนั้นรัฐบาลจีนได้ส่งคลิปวิดีโอญาติพี่น้องของผู้ต้องกักชาวอุยกูร์มาให้ชม แสดงให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในปัจจุบัน และมีความต้องการให้ผู้ต้องกักเดินทางกลับไปใช้ชีวิตรวมกับครอบครัว ซึ่งจากกันมา10 กว่าปีแล้ว โดยรัฐบาลจีนยังได้มีหนังสือรับรองอย่างเป็นทางการว่า ผู้ต้องกักทั้ง 40 คนจะไม่ถูกดำเนินคดี และจะได้รับการฝึกงานฝึกอาชีพให้มีรายได้ ซึ่งผู้ต้องกักทั้งหมดจะสามารถเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวได้ทันทีหลังจากเดินทางกลับ และผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา คณะผู้แทนประเทศไทยได้เดินทางไปเยี่ยมเยียน พร้อมทั้งตรวจสอบชีวิตความเป็นอยู่ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความปลอดภัยและความปิติยินดี ของครอบครัวชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับไปทั้งหมด
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องของชาวอุยกูร์กับประเทศที่3นะครับ โดยคุณรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจง กรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายคนออกมาแสดงความเห็นว่าจริงๆแล้วมีประเทศที่3ที่ยินดีจะรับชาวอุยกูร์ 40 คนกลับไปนะ ทางผู้ช่วยรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้ามีประเทศที่3ยินดีรับไปอย่างจริงจังเนี่ยจะต้องมีหนังสือยืนยันแจ้งความประสงค์อย่างเป็นทางการมาถึงรัฐบาลไทยผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยในประเทศนั้นๆซึ่งกรณีอย่างที่ว่านี้เนี่ยไม่มีประเทศไหนดำเนินการมาเลยนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้ที่มีบางประเทศเคยแสดงความประสงค์เมื่อ 11 ปีที่แล้วและเมื่อตอนนั้นก็มีการส่งตัวไปบางส่วนแล้วแต่หลังจากครั้งนั้นเนี่ยไม่มีอีกเลยนอกจากจีนเท่านั้นครับ นอกจากนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรียังย้ำนะครับว่าเรื่องการส่งตัวชาวอุยกูร์เป็นการดำเนินการระดับรัฐบาลต่อรัฐบาลเท่านั้นที่ต้องตกลงกันการไปติดต่อผ่านองค์การระหว่างประเทศอย่างข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR หรือนักการเมืองที่ขณะนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือ NGO กลุ่มใดก็ไม่สามารถทำได้ครับ